สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้กันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของชื่อของผัก รูปร่าง สีของผักนะคะ เด็กๆเคยทราบไหมคะว่าผักนั้นมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง มีรูปร่างลักษณะอย่างไร มีสีอย่างไรนะคะ ผักแต่ละชนิดนั้นก็จะมีสีที่แตกต่างกัน มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน มีประโยชน์และโทษที่แตกต่างกันนะคะ เราลองมาดูกันสิคะว่าวันนี้คุณครูจะมีผักอะไรมาให้เด็กๆดู ก่อนอื่นเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆท่องคำคล้องจองตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ผักสด ผักสดหลากสี มากมีเหลือคณา ผักบุ้ง แตงกวา โหระพา ถั่วฝักยาว มีทั้งมะเขือ มะระ มะนาว แครอท ผักกาดขาว เราชอบกินเอ่ย จากคำคล้องจองเมื่อกี้นี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีผักมากมายหลายชนิดกันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีผักมาให้เด็กๆดู เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมกันนะคะว่าผักที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้มีอะไรบ้าง มีสีแล้วก็รูปร่างลักษณะอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ผักชนิดแรกในวันนี้นะคะ มะเขือเทศ จะมีรูปร่างลักษณะกลมๆ ผิวเรียบ สีแดง มะเขือเปราะ จะมีรูปร่างกลมๆ มีจุกยาว ผิวเรียบ แต่จะมีลายสีเขียวๆ ขาวๆ นะคะ มะเขือยาว จะมีรูปทรงผลยาวๆ ผิวเรียบ สีเขียว แครอทจะรูปร่างใหญ่ลงมาหาเล็ก ตรงปลายจะแหลม ผิวเรียบ สีส้ม ถั่วฝักยาวจะมีรูปร่างเป็นเส้นยาวๆ จะมีข้อเล็กๆ มีเมล็ดอยู่ข้างใน ผิวจะขรุขระ จะมีสีเขียว กะหล่ำปี จะมีทรงกลมๆ มีใบเกาะกันแน่น หุ้มซ้อนกันหลายชั้น ส่วนของใบจะเป็นเส้นๆ สีเขียว ขาว ถ้าเราผ่ากะหล่ำปีออกมา จะเป็นชั้นๆ ต่อไปจะเป็นผักกาดขาว จะมีลักษณะเป็นปลียาวเรียว กาบสีขาว ใบสีเขียวอ่อน ซ้อนกันเป็นกอ ต้นหอมจะเป็นเส้นยาวๆ สีเขียว จะมีรากสีขาว ผักชีจะเป็นต้นเล็กๆ มีใบหยักๆ สีเขียว ดอกแค จะรูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยว จะมีสีขาวตรง จุกจะเป็นสีเขียว ฟักทอง รูปร่างกลมๆ ผิวขรุขระ สีผิวจะเป็นสีเขียวๆอ่อนๆ เหลืองๆนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีเหลือง เป็นยังไงคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของผัก สี รูปร่างลักษณะของผักกันไปแล้ว และเด็กๆเคยรับประทานผักที่คุณครูนำมาวันนี้ไหมคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปลองดูนะคะว่าผักแต่ละชนิดที่คุณครูบอกไปวันนี้มีรสชาติเป็นอย่างไรนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะมีนิทานมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูพี่ฟ้ากันนะคะ คุณครูฟ้าจะมาเล่านิทานเรื่องผักให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังอยากดูไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังอยากดูถ้าพร้อมแล้ว เราไปพบกับพี่ฟ้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อครูฟ้านะคะ วันนี้นะคะครูฟ้าเนี่ยมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย นิทานเรื่องผักแสนดี ผู้แต่งโดยคุณวนิดาธนพฤทธิบดีค่ะ ส่วนภาพเนี่ยโดยคุณพรเนตรอารามมงคลชัย เด็กๆพร้อมจะฟังกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปฟังกันเลย ผักแสนดี ผักสดมากมาย หลากหลายวิตามิน ปลูกทั่วทุกถิ่น อร่อยลิ้นกินเพลิน ผักบุ้งยอดเรียว ใบเขียวน่ากิน ทั้งมีวิตามิน บำรุงสายตา ผักชีสีเขียว ต้นเรียวใบหยัก ใครก็รู้จัก เป็นผักกลิ่นหอม ต้นหอมใบยาว หัวขาวสดใส ลองลิ้มติดใจ ไม่เชื่อต้องชิม ตำลึงชูยอด หนวดกอดพันหลัก ใบอ่อนอร่อยนัก เป็นผักมีประโยชน์ ฟักทองผลใหญ่ เนื้อในสีเหลือง คุณค่าครบเครื่อง ทั้งเรื่องหวานคาว ผักกวางตุ้งนี้อร่อยดีกินง่าย ปรุงได้หลากหลาย ไม่มีเบื่อเลย หัวอยู่ในดิน กลิ่นหอมเนื้อขาว รูปทรงอวบยาว เจ้าหัวผักกาด คะน้าต้นใหญ่ ก้านใบเขียวสวย มีวิตามินด้วย ช่วยให้แข็งแรง ผลยาวเป็นฝัก อยากกินบ้างไหม กรุบกรอบถูกใจ นี่ไงถั่วฝักยาว สีส้มสดใส หัวอยู่ในดิน เป็นผักน่ากิน แครอทนั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องผักแสนดี ได้รู้จักเหล่าผักมากมายเลยในเรื่องเด็กๆสนุกกันหรือเปล่า สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดหน้าที่ของครูฟ้าแล้ว ต่อไปเชิญเด็กๆพบกับคุณครูวาสนาต่อเลยค่ะ
เป็นไงคะ เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้วสนุกไหมคะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ท้ายคลิปวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆทุกคนทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ อัดคลิปวิดีโอ ให้เด็กๆบอกชื่อผัก สีของผักที่เด็กๆชอบรับประทานนะคะ ส่งคุณครูคนละห้าชนิดนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ การบ้านคุณครูวันนี้ให้ทำอะไรคะ เอาทบทวนซิ ให้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆอัดคลิปบอกสี แล้วก็ชื่อของผักที่เด็กๆชอบรับประทานนะคะ สัปดาห์นี้เราไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ